อามก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับผม ISAYTZ TV ตอนนี้ผมในเกม Minecraft นะครับ ใน EP ที่ 2 แล้วนะครับ ห่างหายกันมานาน หรือเปล่าไม่รู้ นะครับ มาเล่นต่อจากตอนค่ำและผมก็ต้องนอนนะครับ ถ้าใครได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ไป นี่ครับที่เก่า ไปแล้ว ละกอย เฮ้ยเฮ้ย ที่นี่มีอะไรเนี่ย โอ้โห ชัดเจนเลยลาวา ลาวามาแต่ไหน ลาวา ลงเหมืองไหม เป็นความคิดที่ดีแต่ไม่มีท็อต เลยไปดีกว่า เราจะไม่ยุ่ง นะครับ มีไหมโอเค โอเคนะครับ เอามา โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอไปตัดไม้แป๊บ ช่วงนี้ผมก็ยังเป็นไข้นะครับทำไมพูดขัดตลอดเลยเนี่ย โอเค ขุด เลยตัด โอเค เอาสักประมาณนี้พอนะครับ แล้วก็วางเตาเผานะครับ อันนี้ก็ใส่ไม้นี่ลงไป อันนี้ก็ใส่ไม้นี้5เหมือนกันแล้วแต่นะครับ โอ้ my god ใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอเค แล้วก็สร้างท็อตได้ แต่เดี๋ยวยังไม่ตั้ง ผมจะสร้างอะไรดี เร็วเร็วเร็ว โอ้ยเข็นมือ โอเคนะครับ โอเค โอเคนะครับ แค่นี้พอ เร็วๆ โอเค ปีม นะครับ เดี๋ยว ไม่สร้างทอดก่อนละหลวง ขุดมานะครับ เป็นความคิดที่แจ่มเลยนะครับ แจ่มแมว ในถ้ำแล้ววะ โอ้ หมู่บ้าน หมู่บ้าน ไปเลยนะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปหาหมู่บ้าน โอ้โห เป็นโอกาสดีของเรานะครับ ที่มาเจอหมู่บ้านนี้ ว้าวเชยโย เจอหมู่บ้านแล้วโว้ย เฮ้ยเสียง เสียง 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 เสียงเหมือนใครโดนฆ่าเมื่อกี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอหาบ้านอันนู้นก่อน ที่บ้านที่มันมีกล่องอะ ผมจำได้มันเป็นรูปร่างลักษณะแบบไหน แต่คงไม่มีหรอกนะ ใช่ไม่มี ผมจะยึดบ้านอันหนึ่งเป็นบ้านผม และผมก็จะยึดบ้านนี้ นะครับ นี่ครับ บ้านหลังนี้ เอาไม่เอาครับ ประตูสูงเกิน โอเคนะครับ เอาบ้านหลังนี้ครับ เฮ้ย นี่บ้านผม โอ้ ออกไป บ้านผม นี่คือบ้านของผมนะครับ ผมยึด เฮ้ย ใครสั่งให้เข้าวะนี่ สองตัวนี้นี่ ใครสั่งให้เข้า ใครสั่งให้เข้า อยู่ไหน อยู่ไหน อีกตัวหนึ่งออกไปแล้ว โอเคนะครับ ใครมาเปิดประตูเล่น ไปพ้น นี่บ้านข้า โอเค โอเค ขุดออก ขุดออกก่อน โอเค โอเค แป๊บ โอเค แป๊บ ขุดที่วางหนังสือ เอ้ย ขุดหนังสือ มาด้วย ขุดไม้หมด โอเค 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 นี่คือบ้านของผมนะครับ บ้านที่แสนสวยงาม มั้งนะ โอเคนะครับ โอ้ย มีบ้านอยู่แล้ว โอเค นะครับ สร้างหีบก่อน เลย แบบ มาวางตรง ไหนดี วางตรงนี้ละกันนะ เนี่ยใกล้ๆประตูดี โอ้ย ใครสั่งให้เข้ามาอีกแล้วเนี่ย NPC ไปหมด ไป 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 หายไปจากหมู่บ้านนี้ยังไงพวก NPC นี่ โอเคครับ ทำเป็นทางเข้าวันนี้ และนี่คือบ้านผม ห้ามใครลุกลาน นะครับ นี่บอกไฟสว่าง โอเค โอ้ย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  อะไร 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 ใครสั่งให้เข้า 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 ใครสั่ง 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 ใครสอนให้เข้าบ้านคนอื่น โดยไม่ขออนุญาตฮะ ใคร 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 ใครสั่งให้เข้าบ้านคนอื่น โดยไม่ขออนุญาตฮะ โอเคนะครับ เก็บของไป เก็บสีหลวง เอ้ย เก็บสีหลวง เออ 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 เก็บไปก่อนนะครับ ของที่พวกไม่จำเป็น ตามจริงเหล็กจำเป็นนะครับ แต่เก็บไปก่อน เดี๋ยว โอ้โห โอเค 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 เก็บให้หมดเลยแล้วกัน โอเค บ้านของผม นี่ครับ ไปฟาร์มนาข้าวกินดีกว่า โอ้โห ไอ้พวก NPC นี่ก็เพิ่งเก็บใหม่กันนะนี่ เอ้ยเอ้ย บ้านผม บ้านผม ห้ามใคร ห้ามใครลุกลาน เข้าใจไหม เอาอันไหนเป็นสวนนาผมดี ผมต้องมีสวนนาด้วยอันนึง ตรงนี้ไหม ตรงนี้น่าจะดีนะ โอเค ไปปืนนะครับ ขุดไป แล้วก็ปลูกกลับให้เขาด้วยนะครับ คนดี คนดี ทุกสวนนี่คือของผมหมด ปลูกสีลูก เออ โอ้ยเอ้ยเอ้ย ลูก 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 ปลูกดิลูก เออ โอเคนะครับ ถ้าใครได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้โน วางวางวางโอเค ก็กลับไปเขาด้วยนะครับ คนดีต่อสังคม อ๋อนี่มันปลูกอ่ะ โอเค โอเคนะครับ คนดีนะครับ คนดี โอเคนะครับ ตกสวนนี่คือของทุกคน ไปนะครับกลับบ้าน บ้านผม ผมจำได้อยู่ทางไหน นี่เลย อ๋อเร็วเร็วเร็วจะจบคลิปละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครสั่งให้เข้าบ้านคนอื่นไม่ขออนุญาต ฮะ ฮะ ตายไป โอเค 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 <coughs> ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยครับ บาย